สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Captainaphat Lifestyle Channel กันนะครับผมในวันนี้นะฮะ ผมจะมารีวิวคอนโด Knightsbridge Prime Onnut นะครับผมซึ่งเป็นห้องไซส์สตูดิโอนะฮะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยเขามีไว้ปล่อยเช่านะครับ ผมก็เลยจะมารีวิว แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมมีคนรู้จักหรือว่าอยากจะมาเช่าคอนโด Knightsbridge Prime Onnut นะครับทำเลดีๆ location ดีๆ แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวห้องนี้ให้ทุกคนดูกัน ที่คอนโด Knightsbridge Prime Onnut นะครับขนาด ยี่สิบสามจุดหนึ่งแปด ตารางเมตรนะครับผมซึ่งหลายๆคนว่าเอ้ยยี่สิบ กว่าตารางเมตรมันจะดูเล็กไหม
ผมไม่เล็กนะครับ
เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูกันว่าไซส์เล็กอย่างเงี้ยแต่ว่าฟังก์ชันแน่นมากนะครับผมอยู่คนเดียวสองคนเนี่ยกำลังดีนะครับผมมาเริ่มจากที่เราเปิดประตูเข้ามาเลยนะครับ ตัวของประตูเนี่ยเป็นประตูแบบมี auto door lock ด้วยนะครับผมใช้คีย์การ์ดในการ access เข้ามาหรือว่าใช้เป็นตัวรหัสกดก็ได้นะครับผมสำหรับตัวประตูนะฮะถัดเข้ามาโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนสำหรับทำครัวนะครับผมอย่างแรกที่เขาให้มาเลยเนี่ยก็จะมีตัวของตู้เย็นนะครับผมนี่ไซส์ก็โอเคเลยนะครับใหญ่เลยนะครับผมใหม่กริบเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยให้มาครบทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของไมโครเวฟนะฮะนี่ของ Electrolux มาให้นะครับแล้วก็เครื่องซักผ้าของ Electrolux แล้วก็มีมาให้ด้วยนะครับผมอันนี้ไซส์ใหญ่ด้วยอันนี้รู้สึกจะเป็นไซส์แปดโลนะครับผมนี่เครื่องซักผ้าของ Electrolux ก็มีนะครับครัวเนี่ยเขาก็จะมีตัวก๊อกน้ำล้างมือมาให้นะครับผมด้านล่างนี้ก็เป็นตัว service ต่างๆ เช็คได้น้ำรั่วน้ำซึมนะครับผมตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตัวของเตาไฟฟ้ามาให้ของเราด้วยนะครับผมนี่เตาไฟฟ้าใช้งานได้ดีมากของทาฟาเล่เลยนะครับของที่นี่รวมถึงที่ดูดควันนี่นะครับเปิดมาอันนี้ก็เป็นที่ดูดควันของฮาฟาเล่เช่นกันนะครับผมสวยงาม ตรงนี้เนี่ยชั้นตรงนี้เขาเจ๋งมาก คือเวลาเราทำอาหารใช่ไหมฮะบางทีเนี่ยเราอยากจะได้พื้นที่เยอะขึ้น อาจจะพื้นที่ไม่พอเขาก็มีตัวนี้ เลื่อนออกมาเอาไว้สำหรับวางจานวางของหรือว่าจะหั่นอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่รวมถึงเขาก็จะมีตัวลิ้นชักขึ้นมา แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีที่ใส่ช้อนส้อมมาให้แล้วนะฮะสะดวกมากๆนะครับผมแล้วก็ชั้นล่างนี้ก็เป็นลิ้นชักเก็บของได้นะครับ built-in มาให้เสร็จสรรพนะครับด้านบนนี้ก็เป็นตู้เตอร์เนี่ยสามารถเก็บของได้ทั้งหมดเลยนะครับผมห้องเก็บของเยอะมากรวมถึงเขามีที่คว่ำจานตรงตรง sink มาให้เราด้วยนะครับผมตรงนี้ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นโซนของห้องน้ำต้องบอกว่าฟังก์ชันของห้องเนี่ยเขาตกแต่งมาค่อนข้างดีเลย เพราะว่าเวลาเออแขกมาหรือเพื่อนมาที่บ้านเนี่ยถ้าเขาอยากจะเข้าห้องน้ำก็เข้าได้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องไปถึงโซนห้องนอนหรือว่าเดินทะลุอะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยฟังก์ชันเขาจัดมาค่อนข้างดีนะครับผมมาอยู่ในส่วนของโซนห้องน้ำเดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะฮะในส่วนของโซนห้องน้ำนะครับผมนี่ เขาก็มีตัวของฝักบกฝักบัวอะไรมาให้มีทั้ง rain shower แล้วก็ตัวที่เป็นแบบอาบน้ำทั่วไปนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น partition กระจกกั้นกันน้ำกระเด็นออกมานะครับแยกโซนแห้งกับโซนเปียกอย่างชัดเจน นะครับผมแล้วก็มีตัวเครื่องทำน้ำอุ่นติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผู้เช่าเนี่ยก็สามารถย้ายของเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นตัว สุขภัณฑ์ของคอตโต้นะครับผมมีที่ฉีดมีทุกอย่างให้พร้อมนะครับผมแล้วก็อ่างล้างก็เป็นแบบคอตโต้แล้วก็ให้กระจกบานใหญ่มากๆมาให้ด้วยนะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยถือว่าโอเคเลยบริเวณดีนะครับผมภายใต้ซิงค์นี้ก็สามารถวางพวกผ้าขนหนูวางพวกสบู่แชมพูอะไรตรงนี้ก็ได้ด้วยนะครับผมโอเค ก็สุดยอดมากนะครับสำหรับห้องน้ำแล้วก็ตัวของท่อระบายน้ำเนี่ยเขาก็มีให้ทั้งฝั่งแห้งทั้งฝั่งเปียกเวลาเราหาล้างห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าน้ำจะไม่มีที่ระบายนะครับผมแล้วก็ห้องนี้เนี่ยเราก็ได้เช็คเรื่องของน้ำไหล slope ของน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะมีการขังนะครับผม โซนถัดไปเป็นโซนของเอ่อห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนนะครับผมเนื่องจากห้องนี้เป็นขนาด ยี่สิบสาม จะเป็นแบบสตูดิโอเขาก็จะมีทางเชื่อมติดกันมาเลยนะครับผมซึ่งระหว่างห้องครัวเนี่ยเขาก็จะมีตัวเอ่อกระจกกั้นนะครับเป็น partition กั้นแบบนี้นะฮะสามารถเลื่อนปิดได้นะครับกรณีที่สมมุติทำอาหารไม่อยากให้กลิ่นเข้ามารบกวนในห้องนอนของเราก็ปิดกระจกกั้นนะครับกลิ่นจะได้ไม่เข้ามามาดูในส่วนของห้องนอนกับห้องนั่งเล่นกันบ้างนะครับเข้ามาตอนแรกเนี่ยเราก็จะเจอกับโซนของโซฟานะครับผมตรงนี้เอก็จะมีโซฟามาให้ขนาดไซส์ใหญ่พอสมควรนะครับนั่งได้ สองสาม คนเลยตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีโต๊ะกลางมาให้เป็น top หินด้วยนะครับผมในนี้สวยมาก นะครับจะนั่งดูทีวีจิบกาแฟกาแฟก็ได้นะฮะ แล้วก็ในฝั่งถัดนี้ก็จะเป็นเอ่อโซนของทีวีนะครับซึ่งทีวีเขาให้มาเป็นตัวซัมซุงนะครับผม แล้วก็มีชั้นเก็บของชั้นวางของเนี่ยค่อนข้างเยอะ built-in มาให้เรียบร้อย นะครับใครที่ของเยอะอะไรก็ไม่ต้องกลัวก็มาเก็บตรงนี้ได้ นะครับผม ถัดมาจะเป็นโซนของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับผมนี่เขาก็มีตัวเก้าอี้สตูดิโอมาให้นั่งสำหรับโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะครับผมแล้วก็มีลิ้นชักสำหรับเก็บนู่นเก็บนี่ต่างๆนะครับผมอันนี้ก็ง่ายๆนะฮะแล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้านะครับผมก็ built-in มาให้อย่างสวยงามนะฮะเป็นแบบเปิดอย่างนี้ นะครับผมแล้วก็รวมถึงชั้นบนด้วยแต่ว่าเนื่องจากที่นี่เนี่ยเพดานสูงสามเมตรนะครับผมซึ่งเพดานสูงสามเมตรเนี่ยบางทีตู้ข้างบนก็อาจจะสูงขึ้นนิดนึงนะครับถ้าคนตัวสูงกว่านี้ก็อาจจะเอื้อมถึงแต่ผมเอื้อมไม่ถึงแล้ว <laughs> เพราะว่าเพดานที่นี่ค่อนข้างสูงแล้วก็จะโปร่งมากนะครับห้องเนี่ยเล็กแต่ว่าเข้ามาไม่รู้สึกอึดอัดนะครับต่อมาก็เป็นเรื่องของเตียงนะครับผมนี่เตียงก็มีมาให้พร้อมนะครับผมรวมถึงมีที่ชงที่ชาร์จแบตอะไรเงี้ยพร้อมเลยนะครับผมแล้วก็โซนถัดจากเตียงเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ โต๊ะสำหรับเขียนหนังสืออ่านหนังสือนะครับผมนี่ตรงนี้นะผมก็สามารถนั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้มีเก้าอี้มาให้นะครับหรือว่าจะนั่งทานอาหารชมวิวก็ได้นะครับผมซึ่งวิวทิศนี้เนี่ยจะเป็นทิศตะวันออกนะครับซึ่งทิศตะวันออกเนี่ยแดดเนี่ยเขาจะอยู่ได้ถึงช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี้ยเขาก็จะเริ่มไปละนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยห้องเนี่ยจะไม่ร้อนอบอ้าวนั่นเองนะครับผมดีมากๆเลยแล้วก็ตัวของผ้าม่านนะครับ ผ้าม่านเนี่ยเขาให้เป็นแบบเออสองชั้นมามีผ้าโปร่งเอาไว้แบบเออรับแสงธรรมชาตินะครับผมแล้วก็มีเป็นผ้าทึบด้วยนะครับนี่ก็ถ้าสมมุติว่าเอ้ยช่วงเช้าๆแดดร้อนอยากนอนต่อก็ปิดผ้าทึบมาได้นะครับผมนี่
Okay.
เรียบร้อยนะครับผมลองปิดผ้าม่านให้ทุกท่านดู นี่ เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนถัดมาเป็นส่วนของระเบียงนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมระเบียง ระเบียงของที่นี่เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าผมเช็คแล้วนะครับน้ำไม่ขังที่ระเบียงนะครับผมเวลาฝนตกหรือว่าเราล้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ขังนะฮะ แล้วก็ระเบียงเนี่ยค่อนข้างมีพื้นที่พอสมควรนะครับก็ตากผ้าได้ นะครับแล้วก็ take view ตรงนี้เนี่ยไม่มีตึกมาบังด้วยนะครับผมวิวฝั่งห้องนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ร้อนด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัวท่อระบายน้ำมีเอ่อก๊อกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้ามาก็ใช้งานได้เลยส่วนคอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาเรียกเอ่อคนมาล้างแอร์เนี่ยก็ล้างได้สะดวกนะครับผมไม่เลอะ นะครับประมาณนี้สำหรับตัวระเบียงนะครับประตูตัวนี้เป็นประตูแบบปิดเสียงภายนอกด้วยนะครับผมกันเสียงรบกวนด้วย นะครับมียางซีลมาให้ทั้งหมดนะครับผมน้ำไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะเช่าคอนโด Knightsbridge Prime Onnut นะครับห้องไซส์สตูดิโอแบบนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงลองพาไปชมห้องของจริงกันนะครับส่วนกลางที่นี่บอกเลยว่าเด็ดมากๆนะครับผมเคยรีวิวส่วนกลางไปแล้วเดี๋ยวแปะลิงก์คลิปไว้ให้ดูตอนท้ายคลิปนะผมเดี๋ยวลองตามไปดูกันว่ารีวิวคอนโดส่วนกลางเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากห้องนี้ไว้ด้วยนะครับผมลองดูว่าถ้าใครอยากจะมาอยู่อยากจะอยู่ด้านอ่อนนุชหรือต้องมาทำงานแถวนี้ก็ลองพิจารณามาหาเช่าดูนะครับผมวันนี้ Captainaphat ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ